The fastest growing business opportunity in the world is looking for leaders. Someone believe you have what it takes to create the great opportunities for yourself. Explore the perfect home-based business with the new company from U S A. Start part-time with whatever you are doing now. Choose the hour you work and the people you work. Qualification: computer user, telephone user, able to meet success leaders once a week. Medical Spa อุทยานธรรมชาติกลางกรุง รางวัลซูเปอร์แบรนด์ บี ดี ซี by ดรอรวรรณสุดซอยสุขุมวิท ห้าสิบเก้า ศูนย์สอง สามเก้าสอง ห้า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 
พ่อแก๊สหมด
มีแก๊สในกระเพาะ เคี้ยวแก๊สเอ็กซ์มีตัวยาไซเมทิโคน
คิดเป็นเห็นโอกาส คนฉลาดคิดย่อมรู้จักพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้เสมอ หยุดกลัวตายก่อนวัยอันควร หยุดกลัวรายได้ไม่พอกับรายจ่าย หยุดกลัวครอบครัวจะลำบาก หยุดกลัวครอบครัวขาดความมั่นคง หยุดกลัวไม่มีเงินจะใช้หนี้ ขอเชิญร่วมสัมมนาฟรีเพื่อสยบความกลัว คิดเป็นเห็นโอกาส สำรองที่นั่งด่วน
คุณว่าน้ำสองแก้วเนี่ยต่างกันยังไง
ไม่ต่าง
เดี๋ยวก่อน ดูดีๆ
ต่าง
ดื่มน้ำประปาประหยัดปลอดภัย การประปานครหลวงประปาเพื่อประชาชน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการคนดีมีสาระนะครับ กลับมาพบกับท่านผู้ชมตามปกติเช่นเคยนะครับ ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์เวลา บ่ายสองโมงครึ่งสวัสดีมายังท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมอยู่ทั่วทุกภูมิภาค และก็ติดตามรับชมอยู่ในต่างประเทศด้วย วันนี้เป็นโอกาสที่ดี ที่ท่านผู้ชมจะได้มีโอกาสมีส่วน รับรู้รับทราบเกี่ยวกับสิ่งที่ท่านอาจจะมีความภาคภูมิใจ เราอาจจะไม่เคยได้ยินเราอาจจะไม่เคยได้เห็น แต่ถ้าเรามีส่วน ท่านอาจจะเป็นคนหนึ่งที่มีส่วนร่วมในการสร้างสังคม สร้างคนในชาติ ให้เข้มแข็งก็ได้นะครับ จะเป็นผู้ใดที่เชิญมาวันนี้อดใจรอสักครู่ครับ
ว่าน้ำสองแก้วเนี่ยต่างกันยังไง
ไม่ต่าง
เดี๋ยวก่อน ดูดีๆ
ต่าง
ดื่มน้ำประปาประหยัดปลอดภัย การประปานครหลวงประปาเพื่อประชาชน
มาทาแอร์อัจฉริยะน่าทึ่งเพียงหนึ่งเดียวที่เป็นวิวัฒนาการด้านเทคโนโลยีอันทันสมัยแห่งยุคแอร์ใหม่รวม condensing และทุกสิ่งทั้งระบบไว้ในตัวเครื่องและเป็นหนึ่งเดียวที่ใช้พัดลมดูดอากาศและระบายลมร้อนออกจากช่องเดียวกันควบคุมการทำงานด้วยระบบรีโมทคอนโทรลผลิตโดยบริษัท ซี เอส เอส Metrology จำกัดจัดจำหน่ายโดยบริษัท Great Honor International จำกัดแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ศูนย์ ห้า หกและ ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด ห้า ศูนย์ เบนซ์ทองหล่อโดยคุณวสันต์โพธิพิมพานนท์ณวันนี้คุณมีอะไรเป็นความสำเร็จที่จะทำให้คนรุ่นหลังได้ภาคภูมิใจได้บ้างวันนี้เรามีสนามชัยเพื่อการสร้างเรื่องราวแห่งความสำเร็จให้แก่คุณวันนี้คุณมีเวลาและโอกาสอันเหมาะสมที่สุดขอเชิญร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างงานให้แก่ผู้แสวงหาความเป็นอิสระของชีวิตหนึ่งในธุรกิจที่โลกกำลังจับตามองกำลังจะเริ่มที่ประเทศไทยในเร็ววันนี้บริษัททาสของแผ่นดินจำกัดโดยคุณธานินพันประภากิจบริการผ่าตัดต้อเนื้อและต้อกระจกฟรีโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆผู้สนใจติดต่อศูนย์ประสานงานตรงข้ามสตาร์บัคกลางซอยสุขุมวิท ยี่สิบสี่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ศูนย์ สอง สอง หก สอง เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า ศูนย์ สอง สอง หก สอง เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า
วาระประชาชนคือนโยบายที่ยึดหลักประชาชนต้องมาก่อน เด็กของเราต้องมีโอกาสได้เรียนฟรีนำไปสู่โอกาสของการมีงานทำเราต้องทำให้คนไทยทุกคนมีหลักประกัน ขยายระบบประกันสังคมและสวัสดิการให้ครอบคลุมคนไทยทุกคน เราจะฟื้นฟูเศรษฐกิจชนบท เช่นการใช้พืชผลเพิ่มผลิตเอทานอล เราจะขยายระบบชลประทาน เราจะมีกองทุนที่จะพัฒนาอาชีพในชนบท ประชาชนต้องการงานทำประชาชนต้องการรายได้ ประชาชนต้องการโอกาส ประชาชนต้องมาก่อน เดี๋ยวนี้
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากบุคคลที่ถือว่าได้ทำงานได้อุทิศชีวิตเพื่อสังคมนะครับซึ่งเป็นระยะเวลานานหลายสิบปีเลยทีเดียวในสังคมไทยเราทุกวันนี้นอกเหนือจากองค์กรทางภาครัฐแล้วนะครับยังมีองค์กรที่เราเรียกว่าองค์กรทางภาคเอกชนหรือที่เขาเรียกกันว่า เอ็น จี โอ Non-Government Organization พอบอกว่า เอ็น จี โอ ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจนะครับเพราะว่า เอ็น จี โอ ก็มีสองส่วนก็คือ เอ็น จี โอ ทางด้านการเมืองกับ เอ็น จี โอ ทางด้านการพัฒนาชุมชนการพัฒนาประเทศช่วยเหลือคนยากจนวันนี้เราคุยกับ เอ็น จี โอ ที่ทำงานในการพัฒนาชุมชนช่วยเหลือคนยากจนบุคคลท่านนี้เป็น เอ็น จี โอ มาตั้งแต่หนุ่มๆเลยจนป่านนี้นะครับอีกไม่นานอายุก็ใกล้จะหกสิบแล้วเราได้รับเกียรติจากท่านกรรมการบริหารด้านการจัดหาทุนภูมิภาคทุกภูมิภาคของมูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นองค์การพัฒนาระหว่างประเทศที่เราเรียกว่า World Vision Foundation of Thailand หนึ่งใน สาขาขององค์การ World Vision International นะครับหรือว่ามูลนิธิศุภนิมิตสากลก็คือคุณประสบขุนสิทธิ์สวัสดีครับคุณประสบครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับวันนี้ให้เกียรติแก่รายการเป็นอย่างมากเลยคุณประสบ ที่ทำงานมูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทยมาเนี่ยกี่ปีแล้วครับ
สามสิบสองปีครับ
สามสิบสองปี
ครับ
ตั้งแต่หนุ่มเลยเรียนจบมหาวิทยาลัยมา
ครับตั้งแต่เรียนจบ
อ๋อไม่ทราบว่าคุณประสบจบที่ไหนนะครับขอโทษนะครับ
ก็ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ
รามคำแหง <coughs> รุ่นนี้ก็ต้องเป็นรุ่นไม่รุ่นหนึ่งก็รุ่นสองสิครับ
ก็จบรุ่นสองครับ
อ๋อรุ่นสอง
ครับครับ
เอกอะไรนะฮะ
วรรณคดีอังกฤษครับ
วรรณคดีอังกฤษ
ครับ
แล้วนึกยังไงตัดสินใจทำงานมูลนิธิในตอนนั้นเนี่ยนะครับ
ครับตอนที่เรียนจบตรงนั้นก็จบภาษาอังกฤษปั๊บก็เข้ามาแปลจดหมายจากจากเด็กถึงผู้อุปการะ
ครับ ครับ
นั่นหมายถึงว่าจดหมายสั้นๆเพราะว่ามูลนิธิศุภนิมิตก็ทำงานช่วยเหลือเด็กยากไร้ด้วยโอกาส
ครับ
นั่นหมายถึงว่า แปลจดหมายของเด็กเนี่ยว่าเด็กจะต้องการถ่ายทอดอะไรไปให้กับผู้อุปการะเขาทราบ
อ๋อ
เราก็แปลจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษตรงนี้เป็น
อ๋อหมายความว่าทุนที่ช่วยเหลือเด็กยากจนในสมัยก่อนที่เขาเรียกว่าพ่อแม่อุปถัมภ์อะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ
อ่าใช่ครับใช่ครับแต่ว่าเป็นต่างประเทศเป็นชาวต่างประเทศ
อ๋อครับ อ๋อเป็นฝรั่งที่เขาเป็นพ่อแม่อุปถัมภ์ที่เขาบริจาคเงินผ่านทาง มูลนิธิที่ต่างประเทศ
ใช่ครับ
นะฮะ
ครับ
ในตอนนั้นก็มีแต่อเมริกาและประเทศอื่นด้วย
มีอเมริกาแคนาดาออสเตรเลียนิวซีแลนด์มันมีหลายและยุโรปหลายอีกหลายประเทศครับ
อ๋อ อ๋อ ก็นั้นหมายความว่าประเทศที่เขามีเงินอยู่แล้วไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องขอบริจาคคือเขาก็ไปขอให้คนที่มีเงินบริจาคผ่านเขา
ครับ
แล้วเขาก็มาบริจาคให้กับประเทศที่ต้องการใช้เงิน
ใช่ครับ
อ๋ออ๋อตอนนี้มีกี่ประเทศได้ครับ
ตอนนี้ที่เรามีสาขาทั่วประมาณร้อยกว่าประเทศนะฮะ
อ๋อ
ร้อยกว่าประเทศครับ
ร้อยกว่าประเทศ
ครับครับ
นะครับมูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทยร้อยกว่าประเทศแล้วตั้งในเมืองไทยมาประมาณกี่ปีแล้วครับ
ตอนนี้ก็ประมาณสามสิบห้าปีนะฮะจะครบสามสิบห้าปีตั้งแต่สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะฮะ
สามสิบห้าปี อ๋อปีหนึ่งเจ็ด
ครับ ครับปีหนึ่งเจ็ดสอง
มีมีการทำงานทางด้านไหนบ้างนะครับด้านผู้อพยพหรือว่าช่วยเหลือภัยธรรมชาติหรือว่าเรื่องเด็กเรื่องสาธารณสุขอะไรยังไงฮะ
ก็ ช่วงแรกก็เรื่องของอพยพนะแล้วก็ศูนย์เด็กเล็กและศูนย์เด็กกำพร้าที่จังหวัดอุดรธานี
ครับ
นะช่วงแรกๆนะฮะแล้วหลังจากนั้นก็ขยายมาเรื่อยๆนะฮะ
อ่า ครับ
เป็นเรื่องของการอุปการะเด็กอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยพัฒนาชุมชนไปพร้อมๆกัน
อืม ครับ
ครับ
ครับเรียกว่าแสดงว่าตลอดเวลาสามสิบกว่าปีที่คุณประสบอยู่มาเนี่ยก็คือได้ไปสัมผัสกับสภาพความยากจนของชาวบ้าน
ครับก็สัมผัสทุกภูมิภาคนะฮะ
ทั่วประเทศเลย
พูดในระดับชุมชนระดับรากหญ้านั่นแหละฮะ
แสดงว่าชีวิตนี้พอยิ่งทำยิ่งสัมผัสยิ่งไปไหนไม่ได้มันมันเป็นภาพที่มันมีแต่ความน่าสงสารน่าเวทนาบ้างสภาพคนยากจนในบ้านเรานี้ตรงนี้คุณประสบ มีอะไรที่ฝังจิตฝังใจแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้อยู่จนมาถึงทุกวันนี้
มันสภาพความผูกพันกับผู้ยากไร้ได้โอกาสในระดับพื้นที่เพราะว่าอย่างผมเองก็ก็มาจากต่างจังหวัดเหมือนกัน
ครับ ครับ
นั่นหมายถึงว่าเราเข้ามากรุงเทพเราก็มาเรียนหนังสือเพื่อต้องการที่จะ
อืม
พัฒนาตัวเองให้มีศักยภาพมีชีวิตที่ดีขึ้นตรงนี้
ครับ อืม ครับ
นะฮะแล้วก็สมัยนั้นเนี่ยต้องต้องช่วยตัวเองมากที่สุด
ครับ
แล้วก็ไม่มีมูลนิธิและไม่มีที่ไหนจะมาช่วยเราตรงนั้นนะฮะ
ครับ
ฉะนั้น พอทำงานตรงนี้ปุ๊บเนี่ยได้สัมผัสกับเด็ก
ครับ
ครอบครัวที่ยากจนเลยชอบครับชอบ
อืม อ๋อชอบ
ครับ
มีความรู้สึกว่าเรา เห็นแต่ความต้องการของคนแล้วเราก็มีผู้ใจบุญที่พร้อมจะให้เราก็เลยเป็นตัวกลาง
ครับครับนี่เราเป็นตัวกลางเป็นสื่อกลางระหว่าง
อ๋อ
ผู้ยากไร้ด้อยโอกาสกับผู้มั่งมี
ครับ
นะเราเป็นตัวกลางที่จะเชื่อมตรงนี้ให้มันติดกัน
อ๋อตอนนี้มีมูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทยมีสาขาเยอะไหมครับ
นะ เรามีทั่วประเทศอยู่ประมาณสี่สิบเก้าจังหวัดตอนนี้นะฮะ
สี่สิบเก้าจังหวัดช่วยเด็กไทยมากี่คนได้แล้วครับ
ช่วยตอนนี้เฉพาะเด็กเด็กไทยที่เป็นคนไทยช่วยคนไทยประมาณ ห้าหมื่น กว่าคนแต่ว่าที่ต่างประเทศช่วยอีกก็ประมาณ ห้าหมื่น ประมาณแสนกว่าคนตอนนี้
แสนกว่าคน
ครับครับรวมแล้วแสน
นั่นหมายความว่าแสดงว่าในอดีตเนี่ยหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยฝรั่งช่วยไทยญี่ปุ่นฝรั่งสิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ยเขาบริจาคกันมา
ครับใช่ครับ
ครับทีนี้ เมื่อเขาช่วยมาเนี่ยเขาก็มีโอกาสมาเยี่ยมเยียน
ฮ่าใช่
ที่ที่เขาจะมีเจ้าหน้าที่พาไปเยี่ยมชมด้วยไหมครับ
เขามาเยี่ยมเด็กที่เขากระและเยี่ยมชุมชนนะฮะตรงนั้นนะฮะ
อ๋อ ครับ อืมอืม
ครับ
แล้ว ในประเทศไทยที่เริ่มให้คนไทยเราเนี่ยได้ช่วยเหลือเด็กกันเองเนี่ยกี่ปีแล้วครับ
ประมาณสิบปีมาแล้วฮะ
สิบปี
ครับครับสิบปี
ก็นั่นหมายความว่าอ๋อที่เราเห็นตู้ที่คนวางไว้เนี่ยก็คือ
อ่ากล่อง
ใครจะมีบริจาคก็ไปหยอดตู้
นะกล่องบริจาคครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะอุปถัมภ์เด็กบ้างเป็นเหมือนกับ
เป็น
พ่อแม่อุปถัมภ์ที่เขาเรียกว่านะฮะ
อ่าใช่ พ่อแม่อุปถัมภ์ใช่ครับ
อันนี้เขาจะมีเป็นรายเดือนเลย
เป็นรายเดือน
รายเดือนรายปี
ครับเป็นรายเดือนเป็นรายปีก็ได้รายหลายปีก็ได้
ครับ อ๋อ
นะคือหมายถึงถ้าเป็นรายเดือนก็สี่ร้อยห้าสิบบาท
ครับ
ต่อต่อเด็กหนึ่งคนนะฮะต่อเด็กหนึ่งคน
ครับ ครับ
ครับแล้วคนเดียวก็อุปการะเด็กหลายคนก็ได้หรือจะอุปการะเป็นกลุ่มและเด็กคนเดียวก็ได้
อืม ออกขั้นต่ำนี้เขากำหนดไหมครับว่าเท่าไหร่ต้องมากน้อยยังไงครับ
หมายถึงจำนวนเด็กหรือจำนวนเงินที่
จำนวนเงินที่เราจะช่วยเด็กแต่ละคนแต่ละเดือนเนี่ย
ก็เราตั้งไว้ประมาณสี่ร้อยห้าสิบบาทนั่นหมายถึงว่าเป็นเป็น standard เป็นมาตรฐานของเรา
เดือนหนึ่งสี่ร้อยห้าสิบบาท
ครับครับ
แล้วเขาได้อะไรบ้างครับคนที่อยู่ปกติมีประวัติเด็กมี
อ๋อเรา ก็มีประวัติเด็กมีรูปถ่ายแล้วก็ครอบครัว
อ๋อ
เป็นยังไงบ้างมีจดหมายมีวารสารมีอะไรที่ผู้รับจะได้รับตรงนั้นนะฮะ
อ๋อ อ๋อครับ
นั่นหมายถึงว่าเราช่วยเด็กแล้วเนี่ยครอบครัวเขาจะรับการช่วยเหลืออย่างไรบ้างตลอดชุมชนด้วยนะ
อ๋อ อ๋อหมายความว่าเด็กคนหนึ่งเป็นเงื่อนไขที่จะทำให้เราเนี่ยช่วยทั้งชุมชน
ช่วยตลอดทั้งชุมชน
ดูว่าในชุมชนเนี่ยมีในโรงเรียนเขายากจนลำบากไหมต้องการอะไรอย่างนี้ช่วยด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับ ครับใช่ครับแต่ทีนี้เราเราเน้นเด็กเป็นเป็นเรียกว่าเป็นเบื้องต้นเลย
เป็นหลักเลย
เป็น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 แรกเลยอันดับแรกว่าหนึ่งเขาไปโรงเรียนเขามีอาหารกินไหม
อ่า อ่า
เออเขามีเสื้อผ้าใส่หรือเปล่ามีรองเท้าใส่หรือเปล่าเออสุขภาพเขาเป็นยังไงเออเขาขาดอาหารหรือเปล่าเขามีปัญหาอะไร
ครับ อ่า อ่า อืม อ๋อแสดงว่าดูทั้งอนามัยและอุปกรณ์การศึกษา
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่ครับใช่ตรง
และพัฒนาอาชีพพ่อแม่ด้วยไหมครับ
ตรงนั้นเป็น step ที่สองว่าเมื่อเมื่อเมื่อเด็กมาโรงเรียนแล้วเนี่ย
อ๋อ อืม
เราดูแลเด็กให้มีอาหารกลางวันมีอุปกรณ์การเรียนแล้วเนี่ยเราก็ต้องย้อนไปดูครอบครัวเขาว่าครอบครัวเนี่ยเขามีรายได้ไหม
ครับ ครับ อ๋อ
เขาจะเลี้ยงดูแลเด็กไหมสมมติถ้ามูลนิธิออกไปเนี่ย
อ๋อ ครับ
จะดูแลเด็กต่อเนื่องได้หรือเปล่า
ครับ
นั่นหมายถึงว่าเราคำนึงถึงไปพัฒนาศักยภาพของครอบครัวให้มีอาชีพมีรายได้
ครับ ครับ
นะพอที่จะเขาสามารถช่วยได้เพราะว่ามูลนิธิเองก็คิดว่าก็คงจะไม่อยู่ในชุมชนนั้นครอบช่วยเหลือครอบครัวนั้นตลอดไป
ครับ อืม ครับ
นะฮะนั่นหมายถึงว่าต้องไปที่อื่นบ้าง
เริ่มต้นให้เขาได้พึ่งพาตัวเองได้
ใช่ใช่ใช่ตรงนั้นครับ
มีไหมครับที่คนที่เราช่วยเขาประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย เขาก็หันกลับมาเป็นผู้สนับสนุนเด็กอะไรเงี้ย
โอ้ยเยอะตอนนี้เยอะ
เยอะมาก
มีทั้งดารามีทั้งนายแพทย์มีทั้งเป็นหมอเป็นอาจารย์มหาลัยก็มีอะไรต่างๆถ้าหมายว่าตั้งแต่เราช่วยตั้งแต่เริ่มต้นตอนนี้เขาก็กลับมาช่วยเหมือนกันนะฮะ
อ๋อ อ๋อ เห็นว่าเด็กที่มูลนิธิช่วยเหลือนี่เป็นนายตำรวจก็มีเป็นแพทย์
ครับ เป็นแพทย์ก็มีเป็นอาจารย์มหาลัย
นะครับมีหลายอาชีพเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเป็นด็อกเตอร์ก็มี
อ่า อ่าเป็นด็อกเตอร์ก็มีครับ
เด็กเด็กที่อยู่ในสลัมเนี่ย ที่พ่อแม่ทำงานหาเช้ากินค่ำแบบเข็นรถซาเล้งขายของอะไรเงี้ยมูลนิธิช่วย
ครับครับ
เรียนถึงตอนนี้จบปริญญาเอกก็มีใช่ไหมครับ
อ่ามีครับมีครับ
อ๋อ
ครับครับ
อย่างในภาพนี้เป็น อย่างอย่างแพทย์หญิงอะไรนะฮะ
ในภาพ อย่างใน ในภาพนี้ก็ในนี้มันยังไม่มีนายแพทย์แต่มันมีเด็กที่จบเป็นด็อกเตอร์ที่เป็นอาจารย์มหาลัยเกษตรอยู่คนชื่อ
อ๋อมีมีคุณหมอหนึ่งแพทย์หญิงอะไรนะครับเนี่ยคุณหมอหนึ่งอะไรเนี่ยฮะ
ชื่อเฉลิมพล นะฮะ คุณหมอหนึ่งนี้เป็นเป็นเป็นเรียกว่าเป็นเขาดูในอยู่อยู่ในห้องพวกอะไรอะพวกเอ็กซเรย์อะไรพวกนี้ด้วย
อ๋อ
นะฮะ
มีเจ้าหน้าที่รังสี
แต่ว่าเนื่องจากเขาเรียกเป็นเป็นหมอหนึ่งเท่านั้นเอง
อ๋อครับ
นะฮะนี่ก็เป็นเด็กในโครงการของเรา
เห็นว่าเด็กชาวเขาที่ได้รับการช่วยเหลือจากมูลนิธินี่เป็นเรียนเป็นถึงนายแพทย์ก็มี
อ๋อมีครับมีนายแพทย์ก็มี
มีหมดเลย
ครับครับ
นะครับแล้วก็เป็นสื่อมวลชนก็มี
ครับ
เป็นนายตำรวจก็มี
ครับครับ
นะครับนี่ก็คือระยะเวลาการทำงานของมูลนิธินะครับ
ครับครับ
มีอะไรที่ คุณประสบอยากจะบอกแก่ผู้ที่มีส่วนในการช่วยเหลือเด็กผ่านมูลนิธิอยู่แล้วบ้าง ที่เป็นน่าจะเป็นความภาคภูมิใจที่ช่วยพูดแทนหรือว่าบอกแทนเขา
ครับก็อยากจะบอกกับท่านผู้ชมนะครับว่า สิ่งที่ได้ท่านได้ช่วยเนี่ยเรามั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าสิ่งต่างๆเนี่ยจะถึงเด็กแล้วก็เราได้มีการพัฒนาเด็กช่วยเขาให้เจริญเติบโตขึ้นเพื่อเขาจะมีอนาคตที่ดีและรวมทั้งครอบครัวจะได้พัฒนาไปด้วยนะครับตลอดถึงชุมถึงชุมชนด้วยตรงนี้เรามั่นใจเราโปร่งใสในการช่วยเหลือนะครับตรงนี้หมายถึงว่าผู้ละมั่นใจได้เลยครับ
ครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดผู้อุปการะบางท่านเนี่ย อยากจะทำบุญ
ครับ
นะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ไม่ประสงค์ที่จะช่วยเหลือเด็กเป็นรายเดือนเนี่ยแต่มีงบประมาณเยอะๆที่อยากจะบริจาคเป็นก้อนใหญ่เหมาทั้งชุมชนเลยอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยไปขอเยี่ยมชมมูลนิธิก่อนเนี่ย
ครับ อ๋อ
ไปได้ไหมครับหรือว่าที่ไหนช่วยบอกหน่อยสิครับ
อ๋อไปไปไปได้ครับอ่าตอนนี้คือหมายถึงว่าถ้าไม่ไกลก็แถวชลบุรีพนัสนิคมก็สามารถไปได้ตรงนั้น
อ๋อแต่ละสาขานี่ดูได้หมดเลย
อ่าอ่าดูได้หมดเลยเพราะว่าเมื่อเข้าไปชุมชนแล้วเนี่ยท่านอยากจะบริจาคห้องสมุดโรงเรียนก็ได้ศูนย์คอมพิวเตอร์ในหมู่บ้านก็ได้เดี๋ยวนี้เพราะว่าเทคโนโลยีก้าวไปถึงหมู่บ้านแล้วนั่นหมายถึงว่า
อ๋อ
น่าจะมีศูนย์คอมพิวเตอร์ศูนย์สารสนเทศอะไรอย่างนั้นนะ
ครับแต่ถ้าจะมาพบผู้บริหารมาเยี่ยมสำนักงานใหญ่นี้ตั้งอยู่ตรงไหนนะครับ
ก็ ที่ซอยเอกมัยครับที่ซอยเอกมัยนะฮะ
อ๋อ
ที่ซอย
ซอยเอกมัย
สุขุมวิทหกสิบสาม
ข้อข้อสังเกตนี่มันมี
ก็เข้าไปอยู่ตรงข้ามกับสำนักพิมพ์กองสลากกินแบ่งรัฐบาล
อ๋อตรงข้ามกับสำนักพิมพ์กองสลาก
อยู่ระหว่างซอยยี่สิบหกกับยี่สิบแปด
มีมีตึกสูงๆอะไรตรงนั้นเขาเรียกอาคารอะไรนะครับ
ตรงนั้นมีอาคารไทยปิงอยู่ข้างหน้าครับถ้าเข้าไปแล้วมีลานจอดรถเห็นมูลนิธิตั้งอยู่ตรงนั้นนะฮะ
อ๋อ ครับครับ
ครับ
แล้ว ในช่วงระยะเวลาที่สัมผัสกับความยากจน ความน่าสงสารของเด็กนะครับ คุณประสบมีความรู้สึกยังไงบ้างว่าต่อสังคมไทยว่า ยังมีอีกมากไหมที่คนไทยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วสภาพในประเทศไทยของเราเนี่ย ยากจนข้นแค้นมากช่วยเพิ่มเติมตรงนี้หน่อยสิครับ
ครับตรงนั้นถ้าเราดูสถิติข้อมูลนะฮะ ทางด้าน แผนเศรษฐกิจและพัฒนาสังคมว่าเรามีมีหมู่บ้านเป้าหมายยากไร้
ครับ
จำนวนมาก ทีนี้ถ้าจะเห็นชัดเจนในกรุงเทพก็อาจจะมองดูไม่ไกลไปในสลัมต่างๆนะฮะในแหล่งชุมชนในอาดต่างๆเนี่ยพวกพวกคนเหล่านี้บางครั้งเขามีอาหารกลางวันกินแค่มื้อเดียว
ครับ ครับ
นะโดยเฉพาะเด็กๆและพ่อแม่เขานี่ต้องไปรับจ้างอะไรต่างๆเหล่านี้
ฮะ ครับ
นั่นคือว่าความยากจนที่เราเห็นกันอยู่ปัจจุบัน
ครับ
นะฮะแล้วยังมีเด็กอีกประมาณเป็นล้านๆคนที่เราความช่วยเหลืออยู่
อ๋อ
นะครับตรงนั้น
มีเงื่อนไขอะไรในการพิจารณาตัดสินใจจะลงไปช่วยไหมครับ
ไม่ไม่มีครับคือหมายถึงว่าอยากจะให้ท่านมีความเอื้ออาทรอยากจะช่วยเด็กเหล่านี้ให้เขาเติบโตขึ้น
ครับ ครับ
นะฮะไม่มีเงื่อนไขมูลนิธิเราไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้น
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นแหล่งเงินที่ยังคงมีจากต่างประเทศก็ยังมีอยู่
เรายังมีอยู่ครับ
จากไหนบ้างครับแหล่งที่เป็น donor หรือว่าผู้บริจาคเนี่ย
ตอนนี้ก็มีจากสหรัฐอเมริกา
ครับ
ก็มีแคนาดามีออสเตรเลียแล้วก็มีอย่าง
ครับ อืม
World Bank หรือ ยูนิเซฟ หรือ ยู เอ็น ก็มีนะฮะ
อ๋อแสดงว่าองค์กรใหญ่ๆ
ครับ
ที่เขาเขาช่วยกันเนี่ย
ครับ
องค์กรของรัฐในต่างประเทศเขาก็ช่วยบริจาคมาเหมือนกันในประเทศไทย
อ่าใช่ใช่ครับใช่ตรงนั้น
ครับ
นะ
มาตรงนี้คนไทยที่ได้มีส่วนช่วย แล้วก็เด็กๆก็ได้รับความช่วยเหลือกันเยอะแยะมากมายนะครับสิ่งหนึ่งที่คุณประสบคิดว่าถ้ามีโอกาสอยากจะบอกให้รัฐบาลได้ทราบเพราะจริงๆแล้วก็ทำงานประสานงานกับทางหน่วยงานราชการอยู่บ้างไหมครับหน่วยงานหลักๆนี่เป็นองค์กรอะไรนะครับ
อ่าใช่ครับใช่ หน่วยงานหลักหมายถึงที่ประสานงานด้วยใช่ไหมก็มีกระทรวงศึกษาธิการแน่นอนเลยนะฮะเพราะเด็กต้องอยู่ในโรงเรียน
ครับของ ครับ ครับ ครับ
นะแล้วก็สภาพัฒน์
ครับ
นะฮะหมายถึงว่าหมายถึงว่าเด็กเรื่องการพัฒนา สังคมและเศรษฐกิจตอนนี้ก็กลายเป็นกระทรวงพัฒนาสังคมไป
ครับ ครับ
นะฮะ
อืมอันนี้คือหน่วยงานหลักๆมี
ครับที่ที่มูลนิธิทำงานร่วมด้วย
มีโอกาส ช่วยเหลือทางด้านอื่นไหมครับอย่างเช่นภัยพิบัติเวลาเกิดขึ้นในชุมชนที่เด็กอยู่หรืออะไรเงี้ยหรือว่าไม่จำเป็นถ้าถ้ามันเกิดภัยพิบัติขึ้นมา แล้วถึงแม้ไม่มีเด็กอยู่เราก็ทำเป็นโครงการพิเศษอะไรขึ้นมาอย่างนี้มีไหมครับ
อ๋ออันนี้มีครับมีเราช่วยสมมติเกิดภัยพิบัติน้ำท่วมไฟไหม้ไม่อย่างสึนามิเกิดขึ้นเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วอะไรต่างๆนี้เราก็ดำเนินการช่วยเหลือเหมือนกันและเราทำการช่วยเหลือเป็นเวลา
ครับ ฮะ
สองถึงสาม ปีด้วย
อ๋อ
แล้วเราไม่ได้ช่วยแบบชั่วคราวคือหมายถึงว่าให้เขามีที่นอนแต่เราช่วยพัฒนาเขาให้มีอาชีพมีรายได้ด้วย
ครับ
นะฮะตรงนั้นเราต่อเนื่องต่อเนื่องด้วยครับ
อืม ครับ ช่วยอย่างต่อเนื่องไม่มีเงื่อนไขอะไร
ครับครับไม่มีเงื่อนไขฮะ
เพราะฉะนั้นเราก็ยินดีต้อนรับทั้งผู้ที่จะเป็นผู้บริจาคเด็กเป็นรายคนสี่คนหรือว่ามาทั้งครอบครัวจะอุปการะทั้งครอบครัวก็ได้
ใช่ใช่ครับครับ
นะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าคนไทยเราจะมีน้ำใจแบบนี้
ครับจริงๆแล้วคนไทยเป็นคนที่มีใจเอื้อเฟื้อแล้วก็เป็นคนที่เกื้อหนุน
ครับ
มีความรัก
ครับ
มากมายนะฮะ
เห็นว่าจะไปช่วยในต่างประเทศใกล้เคียงด้วยใช่ไหมไม่ใช่เพียงแต่ช่วยคนไทยอย่างเดียวตอนนี้มูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทยนี้ยังช่วยประเทศเพื่อนบ้าน
คือตอนนี้กำลังเรากำลังคิดว่าเราจะไปช่วยประเทศเพื่อนบ้านที่เขายากลำบากเหมือนกัน
ด้วยหรือเปล่า ครับ
นะอย่างเช่นเวียดนามอะไรต่างๆเหล่านี้เราก็มีโครงการไปทำห้องสมุดมันเป็นและก็ประเทศลาวอีกประเทศเราคิดจะเข้าไปนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ
แล้วก็ประเทศจีน
ครับ
เมื่อมองดูความยากลำบากแล้วเขาก็มีความยากลำบากเหมือนกันเรากำลังคิดที่จะไป
ครับ อืม
โดยเฉพาะอย่างประเทศจีนเนี่ยเพราะเรามีคนจีนในประเทศไทยค่อนข้างเยอะอยากจะไปช่วยทางโน้นบ้างอะไรเงี้ย
ครับครับ
นะกำลังคิดอยู่กำลังจะเริ่มต้นอยู่นะ
ครับ
นะครับ
เมื่อช่วยเหลือคนอื่นมาสามสิบเจ็ดปีใช่ไหมครับ
ผมเองไม่สามสิบสองปี
สามสิบสองปีทำงานให้มูลนิธิมีเวลาเกษียณไหมครับ
ครับ ก็หกสิบปีอะฮะ
หกสิบปี
หกสิบเกษียณครับ
ทำตั้งแต่หนุ่มๆตอนนั้นยังไม่มี ไม่มีครอบครัว
ไม่มีครอบครัวฮะ
ตอนนี้มีครอบครัวเรียบร้อย
ฮะมีครอบครัวแล้ว
มีมีลูกกี่คนนะฮะรู้สึก
มีมีลูกชายสองคนครับ
ลูกชายสองคนคนที่เพิ่งรับปริญญาหรือว่าตอนนี้กำลังเรียนต่อครับ
เขา เขากำลังเรียนต่อปริญญาโทอยู่ครับตอนนี้
อ๋อลูกชายที่สวมครุยนี่ก็คือกำลังเรียนปริญญาโทต่อ
ครับครับผม
แล้วคนเล็กๆที่อยู่ข้างหลังนะครับ
อ่าตอนนี้กำลังเรียนอยู่มหาลัยปีที่สามครับ
ออกมหาวิทยาลัยปีสาม
ครับอีกสองปีก็จบนะอีกปีเดียวก็จบ
ก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์เหมือนกัน
ครับครับ
ครับมาชีวิตมาถึงเวลานี้เนี่ยอยากจะขอบคุณอะไรใครบ้างแล้วก็อยากจะกล่าวอะไรแก่ผู้ที่มีส่วนอุปการะเด็ก ในโอกาสนี้ขอเชิญเลยครับ
ครับก็อยากจะขอบคุณผู้อุปการะนะครับที่มีใจเอื้ออาทรช่วยเหลือเด็กยากไร้ด้อยโอกาส
ครับ ครับ
ตรงนี้เพราะว่าถ้าปราศจากผู้ที่มีจิตใจตรงนี้แล้วเนี่ย เด็กๆที่ได้กล่าวไปถึงเนี่ยก็คงไม่ได้รับความช่วยเหลือ หมายถึงว่าเป็นการเปิดโอกาสให้เขาได้ได้ศึกษามีโอกาสได้พัฒนาชีวิตตรงนี้ต้องขอบคุณผู้อุปการะมากๆเลย
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็ขอบคุณสำหรับความไว้วางใจมูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทย
ครับ
นะครับ
ครับ
ตรงนี้ครับ
ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือบุคคลซึ่งอุทิศชีวิตแล้วก็ทำงาน บริการสังคมผ่านองค์กร พัฒนาเอกชนที่เรียกว่า เอ็น จี โอ ในนามของมูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทยซึ่งช่วยเหลือเด็กไทยเป็นแสนคนได้มีโอกาสเห็นเด็กที่อยู่ในสภาพที่ยากไร้ครอบครัวลำบาก
ครับ
แต่ตอนนี้คนเหล่านั้นเขาก็เจริญก้าวหน้าเป็นทรัพยากรของชาติเป็นแพทย์เป็นคนดีในสังคมนะครับท่านผู้ชมที่ประสงค์จะบริจาคให้กับมูลนิธิ นะครับจะรายคน เป็นครอบครัวหรือว่าจะบริจาคเป็นโครงการเป็นร้อยเป็นพันเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นล้านก็สุดแท้แต่ขอเชิญได้ที่มูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทยอยู่ที่สุขุมวิทหกสิบสามซอยเอกมัยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อยู่หน้าอาคารไทยพิงทาวเวอร์
ครับครับ
หมายเลขโทรศัพท์ก็ทางหน้าจอนะครับท่านผู้ชมครับหมายเลขโทรศัพท์ก็ ทางหน้าจอหรือจะติดต่อคุณประสบส่วนตัวก็ได้
ได้ครับ
นะครับวันนี้รายการคนดีมีสาระ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรายการและขอขอบคุณเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ชมที่เป็นผู้อุปการะเด็กอยู่ในปัจจุบันด้วยทำความดีต่อไปนะครับรักประเทศไทยรักในหลวงอย่าหวงความดีเริ่มต้นเดี๋ยวนี้ทำความดีให้กับสังคมรายการคนดีมีสาระขอบคุณคุณประสบมากๆนะครับ
ครับสวัสดีสวัสดี
ขอบคุณครับ ลาแล้วครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ